นิกกี้คุณเขาชมโมนาหลายวันแล้วเดี๋ยวโมนาก็ไม่เกาะวันนี้เป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นนิกกี้อยู่ในห้องนี้ <laughs> ปกติ
Go.
โมนาไม่อะไร กับเขาเยอะ
Oh no.
Thank you thank you อังพลัง
<clears throat> On triples if we can, chat. Let's try and get a lead here.
ที่ นิกกี้โมนาตรงนี้รักเธอไหม เกมนี้เพื่อเธอนะคะ
When I move.
เพราะฉะนั้นเขาชอบสไน <laughs> ทุกคนเราลองดูที่กับหน้าโอเคไหมนะคะโอเคกับหน้าแล้วเราอยู่ที่กระเป๋านอกมีชีวิตกี่วันนะคะโอ้นิกกี้ชอบมากเลยนิกกี้ชอบ ทุกคนบอกว่าทุกคนเข้าใจนะผู้ชายนี้เป็นนิกกี้ชอบนะคะนิกกี้รู้เขาค่ะ5 วันโอเคโอเค
Oh, what's it called?
นิกกี้เขาจริงๆเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่จริงนะคะอยากโชว์ body คือจริงหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าใน TikTok หมายถึงว่าจะให้คนดู six pack เลยฉันรู้อ่ะฉันรู้อ่ะผู้ชายอยากทำอะไรฉันรู้อ่ะ จริงหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ามา PK เปลี่ยนเสื้อผ้าจริงหรือเปล่า ไลฟ์3 ชั่วโมงเปลี่ยนเสื้อผ้ากี่ครั้งพูดจริงๆเลย เมื่อกี้บิงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นิกกี้ดูอ่ะ
Videos.
ลองดูกับน้องได้ไหมคะ Thank you ยิงมามี
<clears throat>
จริงหรือเปล่า You see every day แล้วเขาอาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าทุก PK เลยใช่เปล่า ฉันก็ไม่ดูฉันก็มองไม่เห็นค่ะต้องปิดตาเวลาเขาเมื่อกี้เปลี่ยนเสื้อผ้าต้องปิดตาเลย ในใจของฉันคนที่หล่อที่สุดเป็นแอนิมาที่รักของฉัน ในห้องนี้อาจจะมีสองแอนิมาสามแอนิมาแต่เป็นแอนิมาที่รักนะคะเป็นผัดไทยสามจัง ฉันก็ไม่ดูเลยเมื่อกี้ไอ้ที่หลังใครเปลี่ยนเสื้อผ้าใน TikTok คุณไปดูนะฉันไม่ดู ฉันปิดตาเลยฉันไม่ปิดตา PK กับ เขา
On this new app, Maria. I got like four. You got more views than me, Sandy. Well, what was it?
I don't look you look like
What was it a video of? Oh.
you look like you look like you see คุณมองเห็นเห็นฉันไม่เห็น หาสำแอนิมาของฉันน่ารักด้วยวะ วันนี้โมนาเศร้าเศร้าเขาพูด You said I said วะ Oh my god ที่ไหนหาที่คนน่ารักขนาดนี้ปกป้องขนาดนี้อ่ะ คนที่ เคยได้ยินที่ EK Baby พูดว่าขนาดนี้ ตัวนี้เป็นแอนิมาที่รักพูดขนาดนี้ครับ you said I said อ่ะ ตรงนี้ยิ้มหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าแอนิมาที่รักก็ยิ้มหน่อย ยิ้มไม่จริงแต่ก็ยิ้ม
Yeah, look, wait, where did I finish? Oh, top 100. Send me your profile. It's the exact same as on here.
Content fashion พูดจริงนะคนถ้าคนเป็นฝรั่งไปซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่ต่างประเทศเขาแฟชั่นหรือไม่แฟชั่นฉันไม่รู้นะเพราะฉะนั้นฝรั่งที่สไตล์ไม่เหมือนกันเราเอเชียใช่ไหมเราเป็นเอเชียใช่ไหมอาจจะเขาใส่อะไรเราก็รู้สึกแฟชั่นนะ FC ใช่ไหมถ้าเขาก็มี six pack เหรอใส่เสื้อผ้าอะไรไม่แฟชั่นอ่ะไม่ใช่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับตัวค่ะใช่ไหมอัมพลังคิดว่ามันพูดถูกหรือเปล่าอาการนี้อันนี้ใส่อะไรไม่แฟชั่นนะเขาเสื้อผ้าเขามาโซ่ขนาดนี้
Oh, wow. Follow. Hello, Justin. How are you? I said, I've got it.
เขาไม่มี
I'm following you. I've already followed you. Justin, thank you.
Thank you ยิงมามี
You found I did find you. Of
ง่ายไหม
course I did. Everyone, thank you. Apollo, Sandy, Justin, Maria, thank you.
ขอเอา สามนวดได้ ไหมจ๊ะ
Poppy, welcome.
Thank you ขอเอาสามนวดได้ไหมจ๊ะ Thank you ยิงมามี Thank you Rainy อัมพลังเด็ดน้อยอูดิ Rainy มีหนึ่งนวดเก็บที่นี่นะคะ and Smiley วันนี้ดาดีค่ะ Thank you guys
Thank you very much. I'll see you later.
See you.
Goodbye.
Bye. เต้นน้อยทุกคนเต้นน้อยปีหนึ่งรอบ finally No easy, no easy อ่ะความรู้ no easy อ่ะ no easy, no easy อ่ะไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายอ่ะ no easy อ่ะ no easy อ่ะเก็บโนที่ยากมากอ่ะแกจริงอ่ะยังไม่ง่ายอ่ะยังไม่ง่ายโอ้ my god เขาจริงๆแล้วจังเลย FC เราตัวนี้แค่ชมยังไม่เสร็จใช่ไหมเขาเมื่อกี้ PK กับเราเขา PK อีกโลกแล้วเร็วไหมเรายังไม่โมนาที่ยังไม่นั่งนะเขาคง PK ตบายแล้วโอ้ my god เร็วจังโมนาบางทีอยากหาที่ตาลกกงค่ะที่โรเล่นกลางได้แล้วก็หาไม่เจอแล้วโมนาจะยงแล้วจะพูดอ๋อเบาๆเลยเขาเบาๆโมนาก็เบาๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นโมนาบิงโฮสค่ะโมนาอยู่ในห้องนี้โมนาดูใคร PK อยู่ค่ะเวลามี PK จะฉันไม่ได้ทุกครั้งโมนาไปหาที่ทำก็ฉันไม่ได้เลยใช่ค่ะ ไม่ใช่บางทีโมนาผู้หาไม่เจอผลเชื่อนะถามหมู ก็ฉันไม่ได้ค่ะ ออกทอง I love TikTok I love TikTok ออกทองค่ะ Oh my god.